นั่นแหละครับ จอดได้ครับจอดได้ จอดได้ไม่เกะกะครับ เปิดปิดเลยนะครับทีนี้ผมเดี๋ยวผมเอาปล่อยออกไปให้ครับทีเนี้ย แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับวันนี้มี เอฟ ซี มาเยี่ยมบ้านนะครับขับรถมาแต่ไกลเลยเพราะว่าอยากเจอน้องข้าวจ้าวนะครับ แมนบาวุหรือเขาอยากเจออีสากวุ ตอนนี้ถูกขังอยู่ข้างในเราจะปล่อยออกไปวิ่งนะครับแล้วก็จะบอกว่า เอฟ ซี มาหาแล้วมาดูปฏิกิริยานะครับเฮ้ย เอฟ ซี มาหา เอฟ ซี มาหา เอฟ ซี มาหา อยู่ใจแบ่งทางไหนทางไหนผู้ใดมาทางไหนทางนี้ทางนี้ อ่าเตรียมตัวนะสากให้ทันเพื่อนนะ อ่าเดี๋ยวเตรียมตัวนะ เตรียมตัวนะ อย่าเพี้ยนหยังเพื่อนนะ สามสองหนึ่งไป หน้าบ้านหน้าบ้านขวา ขวานู่น อ้าวหาย อยู่ไหนล่ะ เอา ตัวกูแล้วเอา เอฟ ซี เฮีย ตัวกูแล้ว เอา เสีย เอา เอา <laughs> พี่ครับ อยู่นี่ครับ <laughs> เอา หลุดเอา เอาให้ครบคน ขนาดป้ายบอกว่า ระวังขาขาดยังไม่กลัว อันนี้มาหาใครครับ หาใครครับหาตัวไหนครับ
มาหา
หาทุกตัว
ข้าวเจ้ามาหาทุกคนเลย
มันบอกว่าปล่อยกูได้แล้วมันมา เอาสวยด้วยสวยมันขี้อ้อน อุ้ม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  อุ้มสากให้ดูหน่อยครับ อันนี้มาจากไหนกันครับ
มาจากกรุงเทพค่ะ
หามาจากกรุงเทพขับมอเตอร์ไซค์นี่เหรอครับ
จ้า ใช่
อุ้ยอย่าว่าอันนี้
เดี๋ยวว่า
เอามาให้ฟรีครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
limited นะเนี่ย
เขาก็มีเพราะเขาซื้อ
อ๋อมัน limited เพราะผมขายไม่ออก อุ้ยขอบคุณครับอุ้ยได้ขนมด้วยประมาณแค่นี้เหรอเล่นกับมันสักพักก็ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วมันก็วิ่งหนีนะมันตื่นเต้นแค่นี้แหละ เจ้า เจ้าเจ้า เจ้ากลับมาเล่นกับ เอฟ ซี ก่อน มาก่อนมาเล่นกับ เอฟ ซี ก่อนเร็วๆ อ้าวมาเล่นกับ เอฟ ซี ก่อน มึงอีกขาไหนวะ นู่นไปเล่นกับพี่เขาก่อนเร็วไปเล่นกับพี่เขาก่อนเร็ว ไปเออพี่เขามาตั้งไกลตั้งกรุงเทพ อืม
อยากเอากลับไปด้วยจังเลย
<laughs> อุ้ยมันคิดถึงมาก
เราดูกันมาตั้งหลายปีแล้ว
ดูทุกเช้าผมนี่ได้ยินเสียงหมา ทั้งเย็นทั้ง
อ๋อค่ะผอมลงแล้ว
โอ้ไม่ผอมครับ ไม่ผอมมันแน่นในครับ
เขาแบบอ้วนขนอ้วนขนแหละเนาะ
เจ้า เจ้าเร็วๆเอาบักคานี่แม่ก็เป็นตาสร้างแท้ เขาไปหากันได้
เขาหลงรักตัวเอง
โคตรหมาดเลยมึงนี่เนาะ
ตัวเองไม่ตัวเองเมิน้เขาเลยอ่ะเขาหลงรักตัวเองนะ
โอ กูเลยก็จะมาหามันได้ครับ มันหมาด บักกันนี้ สากเข้าห้องยังยังยังเข้าไม่ได้สาก เอฟ ซี มาหาสาก ยังเข้าห้องไม่ได้ เอฟ ซี มาหาอยู่ ยังออกไปหา เอฟ ซี ก่อนจี เขามาหาแหมมึงที่เอาแต่นอนจังเดียวละบ่มึงเพิ่งออกไปนึง เอฟ ซี มาหาดิมึงสองตัวนี่เนาะ
เขาไม่ได้ดูแต่ตัวเองในจอแล้วนะเขามาหาตัวเองแล้วนะ
เฮ้ย เหนียว คุณนะ
ตัวเองต้องไปเที่ยวกรุงเทพนะตัวเองจะได้เจอซาโบ้ด้วยเหมียวรับรองเสด็จแน่
เหนียวบอกคุณขี่
ต้องไปเจอซาโบ้ด้วย
เอ้ยเห็นสาวอะไรมึงนี่เนาะ <laughs>